ลูกเราถือว่าเราต้องนำไปสู่เป้าหมายสองอย่างทั้งโลกดุนยาและก็อาคิเราะห์นะครับผู้ปกครองกับคณะครูเนี่ยต้องให้ความร่วมมือและก็จูงมือกันไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อให้ลูกเราได้ไปสู่เป้าหมายนะครับที่เราได้วางไว้นะครับการที่จะไปเข้าไปสู่เป้าหมายได้นะครับเราจะต้องทำด้วยความต่อเนื่องจริงจังและก็ตลอดไปนะครับนั่นคือท่านได้ฝากเอาไว้นะครับเป็นข้อคิดแก่พวกเราทุกๆคนนะครับก็ขอขอบคุณนะครับผู้จัดการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับให้ขอเรียนเชิญ ผู้อำนวยการโรงเรียนสังคมอิสลามวิทยานะครับอาจารย์ตะเหล็บ กาเหย็มนะครับได้มาพบปะกับผู้ปกครองครับขอเรียนเชิญ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ กะอัลฮัมดุลิลละห์นะครับขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ประชุมผู้ปกครองมัธยม ไม่ทราบผู้ปกครองท่านใดที่มาแล้วตอนประชุมอนุบาล มีไหมครับ มีไหมครับ ถ้ามีช่วยยกมือให้หน่อย ก็มีอนุบาลประถม ถ้ามาแล้วเชิญกลับดีไหมเนี่ย นะครับวันนี้เราประชุมมัธยม ใหม่นะครับก็คือนักเรียนม.1 กับนักเรียนม.4 ประชุมผู้ปกครองเพื่อต้องการจะให้ผู้ปกครองได้รับรู้ว่า เรามาที่นี่ นะครับ มาทำไม วันนี้บาบาพูดเมื่อกี้ ผมก็เพิ่งรู้ว่าไมค์ข้างนอกไม่ได้ยิน นะครับหลายหลายเรื่องที่บาบาเป็นห่วง โดยเฉพาะเรื่องของศาสนา นะครับ บาเคยเล่าหลายครั้ง มีเด็กคนหนึ่ง ไม่รู้บาเล่าแล้วเมื่อกี้ นั่งร้องอยู่ที่ริมทะเลทราย เด็กอาหรับ ร้อง ก็มีคนแก่คนหนึ่งมาถึงถามไอ้หนูไอ้น้องร้องทำไม เด็กคนนั้นบอกว่า ร้องเพราะมันกลัวนรก มันกลัวว่าจะตกนรก คนแก่นั้นพอได้ยินตัวเองร้องเลย คนแก่บอกว่าไม่ใช่เองไอ้หนูคนที่สมควรจะร้องกลัวนรกตัวฉันนี่แก่แล้ว สมควร เด็กคนนั้นยังเถียงอีกไม่ใช่ ต้องเขานี่แหละ สมควรที่จะร้อง ท่านเคยเห็น ไอ้คนแก่แล้วแกรู้ไงไอ้หนูรู้ยังไงว่า เด็กนั้นบอกว่า ก็เกิดที่บ้าน เวลามะหุงข้าว เวลามะก่อไฟ มะใส่ไม้ฟืนอันเล็กๆก่อน แล้วไม้ฟืนใหญ่ตามหลังมา เด็กก็บอกว่าพอตกนรกก็ต้องเอาเด็กลงก่อน ผู้ใหญ่แก่ร้องไห้เลย นี่แหละครับที่เราบอกว่า เรื่องศาสนาสำคัญเด็กเขาคิดได้ในบางสิ่งที่เราคิดไม่ได้ วันนี้ลูกเราอยู่ม.1 บางทีเขาคิดในสิ่งที่เรายังไม่รู้ก็ได้ นะครับ วันนี้เราถามเด็กเมื่อวานซืนเราประชุมเด็กเข้าค่าย แล้วถามเขาว่า ลูกทุกคนรักพ่อแม่ไหม เด็กทุกคนตอบรัก และลูกรู้ไหมพ่อแม่รัก เราไหม มีเด็กคนหนึ่งไม่รู้ คือพ่อแม่ตัวเองมันไม่รู้ว่าเขารักมันไหม มันมีความรู้สึกว่าที่เอามาทิ้งที่นี่เนี่ยไม่รักกูแน่ สงสัยคิดอย่างนั้น คนอื่นรักหมด ลูกรู้อย่างไงว่าพ่อแม่รัก ตอบไม่ถูก แค่บอกว่าให้ตังค์คนหนึ่งตอบให้โอ้รักลูกเพราะให้ตังค์แค่นั้นเอง นะครับ พ่อแม่ที่รักลูกในอิสลาม ก็คือพ่อแม่ที่รักด้วยความเป็นห่วง ว่าลูก ต้องเป็นคนที่ปลอดภัยทั้งโลกนี้และโลกหน้าคือพ่อแม่ที่รักลูก สิ่งหนึ่งที่ผมบอกว่าพ่อแม่รักลูกก็คือใช้ให้ลูกละหมาด ตามหลักอิสลามที่บาบอกเมื่อกี้ ถ้าเราใช้ให้เขาละหมาดถ้าเขาไม่ละหมาดเขาต้องตกนรก เขาต้องตกแสดงว่าเราไม่รักเขา ถ้าเราใช้ให้เขาละหมาดเขาละหมาดแสดงว่านั่นคือสิ่งที่เราแต่ตรงกันข้ามพอเราบอกลูกลูกว่าเดี๋ยวขออีก2 นาที ถ้าสูบ จะนอนต่อ สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมบอกว่าถ้าเราบอกว่าเรารักลูกเราก็ต้องใช้ให้ลูกละหมาด ลูกไม่ละหมาดบางทีเราเฉย ไม่เป็นไรแต่ถ้าลูกไม่ช่วยเก็บยางเลยมึงเจอกัน ใช่ไหม ลูกทำตังหายเราโกรธแทบตาย แต่ถ้าลูกไม่ละหมาดไม่เป็นไร นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะบอกผู้ปกครองว่า เกิดสังคมอิสลามวิทยา Apa yang engkau cari เป็นภาษามาเลเซีย ท่านมาโรงเรียนนี้โรงเรียนสังคมเนี่ย Apa yang engkau cari ท่านต้องการได้อะไรจากที่นี่ นี่แหละครับเป็นคำถาม วันนี้ต้องถามผู้ปกครองหลังจากเสร็จนี้ว่าท่านมาที่นี่ท่านอยากได้อะไรที่มานี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อยากให้มาเรียนที่นี่บางคนบอกว่าเพราะที่นี่สอนดี ผมก็ตรงไหนที่ดีบอกไม่ได้ ถามผู้ปกครองและดีตรงไหนไม่รู้ แต่อยากให้มาก็มีนะครับบางทีเราหาคำตอบไม่ได้เพราะฉะนั้นคอนเซ็ปต์มันอยู่ตรงนี้ครับท่านพาลูกมาที่นี่ท่านต้องการได้อะไรจากที่นี่ Apa yang engkau cari ท่านหาอะไร นะครับ ก่อนที่ท่านจะหาผมจะให้ดูข้อมูลนิดหนึ่ง สถิตินักเรียน ใหม่ม.1 ไม่นับม.4 ก็ไม่ใช่ สถิตินักเรียนทั้งหมด ทั้งโรงเรียนนะครับตอนนี้ 2,008 คน นะครับถ้าบวกมาอีก4ก็น่า 2,012 พอดีบวกเองฮะ ตอนนี้ยังเคลื่อนไหวอยู่เพราะวันนี้ยังมีมาสมัครเอง เราปิดรับสมัครแล้วเอาตู้ไปเก็บเรียบร้อยแล้วผู้ปกครองยังโทรมาหาท่านผู้จัดการมาหาผมมาว่าช่วยนะเราก็จำเป็นอีก ตอนนี้อาคารอนุบาลเต็มอาคารหลังนี้เต็มครับไม่จุ ห้องเรียนเต็มหมดฝั่งอนุเหลือฝั่งนี้ที่เป็นอาคารประกอบมาต้องใช้เป็นห้องเรียนในบางส่วน วันนี้นักเรียนที่เราเดินไปเดินมาช่วยเสิร์ฟน้ำยกน้ำเป็นนักเรียนโครงการต้นกล้านักพัฒนาเราสร้างให้เด็กเหล่านี้เป็นเด็กที่มีจิตสาธารณะช่วยเหลือสังคมเขามาด้วยความสมัครใจ60 คนม.4 กับม.5 และทุกคนอยากจะมาร่วมมีส่วนร่วมช่วยเหลือน้องเรามีโครงการรับน้องเข้าหอ นะครับ วันก่อนเรามีโครงการก็คือส่งพี่เข้ามหาวิทยาลัย เดี๋ยวพอเปิดเทอมเราจะรับน้องเข้าหอก็น้องรุ่นพี่ก็จัดการดูแลมีครู120 คนไม่รวมผู้บริหารไม่รวมครูต่างชาติปีนี้เราจะมีครูต่างชาติเพิ่มมาเป็น3 คน มีครูสอนภาษาอาหรับ1 คนเป็นชาวซูดานสำหรับมัธยม มีครูสอนภาษาอังกฤษ2 คนที่เป็นคนอินโดนีเซียปีที่แล้วเราใช้คนฟิลิปปินส์ แต่ปีนี้เป็นอินโดนีเซียนะครับ2 คน มีนักการภารโรง3 คน คนขับรถ1 คน นะครับ เด็กมาอยู่ที่นี่เมื่อวาน2 วัน เราทดสอบเด็กเด็กบางคนยังไม่มาผู้ปกครองบางคนก็ ยังไม่มารายงานตัวเราก็แจ้งไปแล้วถ้าหากว่าไม่มารายงานตัวเราก็ตัดชื่อทันทีนะครับอยากให้ดูข้อมูลนักเรียนหญิง คะแนนที่สอบ วิชา คณิตศาสตร์ภาษาไทย กลุ่มวิชาสามัญ กลุ่มวิชาศาสนา ภาษามาลายู อัลกุรอาน ท่านดูครับลูกท่านจะได้เท่าไหร่คิดในใจ ไม่บอกชื่อถ้าบอกชื่อเดี๋ยวท่านเสียใจเกิดมันตรงกับเลขศูนย์ในลูกเรา คณิตศาสตร์สูงสุดผู้หญิงได้13เต็ม20ต่ำสุดไม่ได้สักข้อหนึ่ง สงสัยข้อสอบยากมั้ง คิดว่านะหรือไม่ก็ที่โรงเรียนเดิมสอนไม่ตรงกับที่เราออกข้อสอบ นะครับหรือเราออกข้อสอบง่ายเกินไปเลยไม่อยากทำ